ช่วงนี้วิเคราะห์ข่าววงในกับดร.เจิมศักดิ์ ปิ่นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับช่วงนี้ถึงวันสิ้นปีนั่นก็หมายความว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ร้านซานติก้า ซึ่งมีคนตาย60กว่าคนบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน กำลังจะครบรอบ1ปีแล้ว
ผมจำได้ว่ามีคนเสียชีวิต 66 คน และบาดเจ็บมากกว่า 200 คน
ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าบัดนี้เนี่ย ยังหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษไม่ได้
จนถึงวันนี้เราพอจะสรุปบทเรียนอะไรได้บ้างไหมครับ
ผมนั่งดูมา ว่าซานติก้านี่มันน่าจะให้บทเรียนกับประเทศไทยได้หลายอย่าง เพราะว่าดูให้ดีนะครับ <coughs> ซานติก้า เป็นปัญหาคล้ายกันกับประเทศไทยไม่มีผิดเลย
ครับ
อย่าลืมว่าซานติก้านั้นมีอายุนับถึงวันนี้เนี่ยประมาณ 6 ปี ซานติก้าเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลทักษิณหรือทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ซานติก้าเกิดขึ้นโดยอาศัยคนรับรถ โดยอาศัย คนอื่นที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของตัวจริง แต่ว่าเอาเข้ามาทำงาน เป็นผู้จัดการของซานติก้า
เหมือนเป็นตัวแทนเชิด
ซึ่งไม่ต่างอะไรเลยกับในระบบทักษิณ ซึ่งคุณทักษิณเองก็เอาคนขับรถ คนใช้พี่เมีย มาถือหุ้น มาทำงานแทนตัวเองในทางธุรกิจในทางบริษัทเป็นตัวแทนเชิดเป็นนอมินีเหมือนกันเลย
เป็นนอมินี
<coughs> อันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง
ครับ
ประการที่สอง ถ้าคุณดูนะครับซานติก้าเนี่ยไปจดแจ้งลงทะเบียนว่าเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นอาคารพาณิชย์ แต่ว่าทำไปทำมาก็ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงกลายมาเป็นสถานบันเทิง กลายไปเป็นโรงมโหรสพ ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกันกับระบอบทักษิณ เขาก็เริ่มต้นโดยการจดแจ้งเหมือนกันว่าพรรคการเมืองชื่อว่าไทยรักไทย เป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่แล้วพอทำไปทำมาพรรคการเมืองพรรคนี้ ก็ควบรวมพรรคการเมืองพรรคอื่น แล้วก็ถึงเวลาเลือกตั้งไปตั้งพรรคเล็กขึ้นมาเป็นนอมินีมาทำการแข่งขันสู้
ครับ
เพราะว่าคนอื่นมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล คนอื่นเขาว่าคว่ำบาตรเขาก็ไม่ ลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งขันด้วย
ครั้งนั้นที่ศาลตัดสินว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ถูกต้องครับ ในที่สุดพรรคไทยรักไทยก็เลยถูกยุบ คุณเห็นไหมครับ มันคล้ายกันไหม มันมีการดัดแปลงจากอุดมการณ์จากหลักการที่ไปจดแจ้ง ซานติก้าเปลี่ยนจากที่อยู่อาศัยอาคารพาณิชย์ไปเป็นสถานบันเทิงมโหรสพ ผิดกฎหมาย กรณีพรรคการเมืองก็เช่นเดียวกัน
คล้ายกัน
ประการที่3ผมคิดว่า ซานติก้านั้นใช้อิทธิพลของตำรวจ คุณอย่าลืมว่าซานติก้านั้นถูกจับมาแล้วประมาณ40 ครั้ง
ก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะ
ก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ แต่แล้วในช่วงหลังๆปรากฏว่าได้เอาตำรวจยศพันตำรวจเอกมาเป็นผู้ถือหุ้น และโดยที่ไม่ใส่ว่าพันตำรวจเอกมันจะประเจิดประเจ้อมันก็เลยดูเป็นบุคคลธรรมดาผู้ถือหุ้นหลังจากนั้นซานติก้าไม่มีการถูกจับอีกเลย ถ้าคุณมาดูในระบอบทักษิณ ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ทักษิณก็ใช้ตำรวจ เป็นคนที่เป็นหรือที่เราเรียกว่ารัฐตำรวจ เอาตำรวจเข้ามามีอำนาจโยกย้ายผู้คนของตัวเองเข้าไปเป็นตำรวจผู้มีอำนาจ แล้วก็ส่งไปอยู่ปปช.บ้างส่งไปอยู่ศาลรัฐธรรมนูญบ้างส่งไปอยู่กกต.บ้างส่งไปประจำที่นู่นที่นี่ที่โน่นอยู่ตลอดเวลา
แม้แต่กองสลาก
แม้แต่กระทั่งกองสลาก หรือสำนักงานสลากกินแบ่งแห่งชาติ ตกลงคุณคิดว่ามันต่างกันไหมวิธีคิดระหว่าง สิ่งที่ปรากฏในซานติก้ากับสิ่งที่ปรากฏในระบอบทักษิณ นะครับอันนั้นก็เป็นประการที่3ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าคุณดูประการที่4ซานติก้านั้นได้หลบเลี่ยงภาษีสรรพสามิต ตลอดระยะเวลา5ปี
ไม่จ่ายเลย
ในฐานะที่เป็นสถานบันเทิง ตกลงเจ้าหน้าที่ของรัฐบอกว่าไปตรวจดูเวลา1 ทุ่ม ซานติก้าตรวจดูเวลา1 ทุ่ม
สถานบันเทิง
สถานบันเทิงเขาไปตรวจดู1 ทุ่มเพราะคนสมัยนี้มันไปเที่ยวกันกี่โมงคุณสันติสุข
จะมีอะไร 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ยิ่งดึกยิ่งคนมากใช่ไหมครับ
ยิ่งดึกยิ่งคนมาก
และเขาก็บอกว่าตอนไปตรวจ1 ทุ่มเห็นคนมากินข้าว ไม่มีอะไรไม่มีดนตรีไม่มีเต้นรำไม่มีการแสดงไม่มีการกินเหล้าด้วยตกลงคนไปรับประทานอาหารเฉยๆ ตกลงก็จะไปเก็บได้ไงล่ะภาษีสถานบันเทิง ตกลงก็ละเว้นไม่ต้องเก็บภาษีกันเป็นเวลา5 ปี จนกระทั่งความแดงเมื่อเกิดเหตุ คราวนี้คุณลองไปดูที่ว่า ในระบอบทักษิณ คุณทักษิณพยายามที่จะโอนหุ้นให้ลูกโอนหุ้นไปอยู่แอมเบอร์ริชแล้วแอมเบอร์ริชมาขายให้กับลูกลูกไปขายให้กับเทมาเซก ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการในการหลบหนีภาษีทั้งสิ้น และก็ได้เคยไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ สรรพากร ว่ากรณีอย่างนี้ต้องเสียภาษีไหมอะไรต่อมีอะไรเป็นลูกเล่นลูกชนในที่สุดแล้วขายหุ้นให้ 73,300 ล้านให้กับเทมาเซก โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี เป็นการหนีเพราะเหตุว่าที่คุณทักษิณเอาหุ้นของตัวเองเนี่ยไปโอนไว้อยู่ที่แอมเปอริชอยู่ที่ต่างประเทศถ้าหากว่ามีการซื้อขายระหว่างแอมเปอริชกับเทมาเซก มันไม่ได้รับการยกเว้นภาษีเพราะว่าเป็นนิติบุคคลขายให้กับนิติบุคคล
ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ
ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลไทยเพราะว่ามาซื้อขายกันในแม้ในตลาดหุ้นที่ยกเว้นแต่เขายกเว้นให้เฉพาะบุคคลธรรมดาแต่ถ้านิติบุคคลขายนิติบุคคลจะไม่ได้รับการยกเว้น
อ๋อ
คุณทักษิณก็เลยให้ลูกเนี่ย โอนจากแอมเบลิชมาขายให้กับลูก
ซึ่งก็ของเขาเองทั้งนั้นนะทั้งหมดเนี่ย
ก็แอมเบลิชก็ของเขานั่นแหละครับมาขายให้กับลูกชายและลูกสาวในราคาบาทเดียว และลูกชายลูกสาวก็เอาไปขายในตลาด เพื่อที่จะขายให้กับเทมาเซกก็เลยเป็นการเลี่ยงไม่ต้องเสียภาษีอีก และอีตอนที่แอมเบลิชเขาขายให้กับลูกชายกับลูกสาวในราคาบาทเดียวราคาตลาดเนี่ยมัน40ผมจำไม่ได้49 บาทอะไรทำนองนั้น
ครับ
ปรากฏว่ามันก็ก่อให้เกิดกำไรและเกิดรายได้กับลูกชายและลูกสาวตรงนี้ก็เลี่ยงไม่ต้องเสียภาษีอีกตกลงอันนี้มันคล้ายกันไหมกับซานติก้าไม่ต้องเสียภาษี
ครับครับ
นะครับ ในประการที่5นะครับ ก็คือว่าซานติก้านั้นเป็นคนที่ทำธุรกิจโดยมุ่งหวังจะได้กำไรสูงสุดลูกเดียว ตกลงไม่ว่า อาคารก็ดีเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องดับเพลิงก็ดีทางหนีไฟก็ดี ก็ทำให้มันเป็นพอพิธี วัสดุอุปกรณ์ในการบุซานติก้าแทนที่จะ ป้องกันการติดเพลิงได้ง่าย ก็กลายเป็นวัสดุธรรมดาพอไฟลุกปั๊บก็ติดปุ๊บ เครื่องดับเพลิงก็ดีกริ่งสัญญาณเตือนภัยก็ดีประตูหนีไฟก็ดี
ไม่มีเลย
ไม่ได้มาตรฐานทั้งหมดเลยเหยียบกันตายเลยล้มตายกันไป ก็นี่ก็คือเป็นการกระทำเพื่อหวังที่จะได้กำประโยชน์หรือกำไรสูงสุดอย่างเดียวโดยไม่ต้องสนใจคนอื่น แล้วก็ใช้วิธีโฆษณาประชาสัมพันธ์ใครเห็นภาพซานติก้าในสมัยนั้นโอ้โหมันงดงามหรูหรา
มันต้องได้มาตรฐานอ่ะ
ถามคุณ ครับถามคุณว่ามันเหมือนหรือมันต่างกับระบบทักษิณ ที่ เขาใช้นโยบายประชานิยม โดยการเอางบประมาณแผ่นดินเอาไปละเลงเอาไปละลายเอาไปแจกเอาไปให้ตกลงสังคมไทยที่อยู่ในระบบอุปถัมภ์ก็มองเห็นว่าโอ้ พระเจ้าเอามาให้แล้วนี่แหละครับ
เหมือนเสกเงินได้
ก็มีความชื่นชม ตกลง ข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดต้นทุนกับประเทศอย่างไรระยะยาวเราจะพัฒนาได้ด้วยการแจกด้วยการให้หรือไม่หรือเราควรจะเอาเงินนั้นน่ะมาทำให้เขาช่วยตัวเองได้ มันเหมือนกับที่คนเขาชอบพูดไงเอาปลาไปแจก
ครับ
แต่ไม่สอนให้คนนั้นจับปลา ถ้าคุณสอนให้คนจับปลาแล้วก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือหัดให้เขาหาเครื่องไม้เครื่องมือเองจับปลาเองเขาจะได้อยู่กินอย่างถาวรปลาเนี่ยมันจะกินเมื่อไหร่ก็ได้แต่ปลาไปแจกมึงไม่กินมันก็เน่าหมดแล้วมันก็กินแล้วมันก็จบ ก็อันนี้แหละครับก็เหมือนกับซานติก้ามาในประเด็นนี้
อืม น่าคิดอาจารย์
ในประเด็นถัดไปเนี่ยนะครับ คุณรู้ไหมหลังจากความมันแดงขึ้นมา ซานติก้าก็พบว่ามันมีการค้ายาเสพติด พบร่องรอยหลายอย่างตรวจพบสารตกค้างอยู่ในสำนักงานแล้วก็มีการโอนเงิน20 ล้านเข้าไปในบัญชีอย่างผิดปกติ ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่บอกได้ว่ามีการพัวพันกับยาเสพติด แต่คุณไปดูที่ครับในระบอบทักษิณลูกของคนบางคนเครือญาติของคนบางคนก็ไปพัวพันกับยาเสพติด ไปพัวพันกับยาอียาไอซ์ โคเคนแล้วก็แม้จะไปบวชอยู่แถวแถวหัวหิน ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอีกเหมือนกันตกลงเนี่ยมันก็คล้ายกันซานติก้าก็สะท้อนภาพประเทศไทยในสมัยนั้นได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
อันนั้น6อย่างแล้วนะที่ผมลองเปรียบเทียบดูนะ
น่าคิดนะอาจารย์
และในประการที่7คุณสันติสุขซานติก้าเนี่ยในที่สุดทำให้คนตายถึง66คนและบาดเจ็บไปอีก200กว่า มันเป็นความรุนแรงสูญเสียที่คนไม่อยากจะเห็นทั้งสิ้น คุณรู้ไหมว่ามันไม่ต่างอะไรเลยกับระบอบทักษิณ ที่เมื่อคุณทักษิณขึ้นมาเราก็ใช้ความรุนแรงมีเหตุการณ์คือเซะตากใบแล้วก็มีการฆ่าตัดตอนยาเสพติด มีคนตายมากกว่า 2,800 คน แล้วก็เป็นเรื่องของการฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยที่อ้างว่ากระทำไปโดยวิสามัญฆาตกรรมหรือเป็นการต่อสู้ ตกลงการต่อสู้ของผู้ค้ายาเสพติด แต่กระบวนการนี้ก็ไม่ได้มีการสอบสวนทวนความ เช่นเดียวกัน ซานติก้าณบัดนี้คนที่เสียชีวิต คนที่บาดเจ็บผมได้ยินมาว่าคนบางคนนั้น บาดเจ็บขนาดที่ มีปัญหาทั้งผิวหนังมีปัญหาทั้งเรื่องประสาทมีปัญหาทั้งเรื่องร่างกายการเดินเหินมีใช่ไหมครับ
บางคนต้องกลับมาหัดพูดใหม่อาจารย์ ระบบประสาทสูญเสียไปเลย
ตกลง ครับตกลงนั่นก็เป็นประการสุดท้ายที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้คุณดูว่าในโอกาสครบรอบปีของซานติก้า แล้วประเทศไทยขณะนี้ก็พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบอบทักษิณแต่จะแก้ได้แค่ไหน จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรก็ต้องดูกันต่อไปครับ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากรณีซานติก้าจะเหมือนกับกรณีระบอบทักษิณด้วยหรือเปล่าเพราะว่าขณะนี้เนี่ยคดีก็ยังไปไม่ถึงศาล ยังไม่สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้เหมือนกัน
คดีของทักษิณส่วนหนึ่งไปศาล ส่วนหนึ่งอยู่ในศาลอีกส่วนหนึ่งจำเลยหนีคดีไม่ไปศาล และอีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้ฟ้องศาลตกลงมันก็ไปคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
แล้วที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งอาจารย์พูดผมก็เลยได้นึกตาม ผู้ต้องหาในคดีซานติก้า หลบหนีศาลเหมือนกัน
ผมจำได้ว่าซานติก้าหลบหนีนายชื่ออะไรนะผู้จัดการชื่อ
สุริยา
นายสุริยาฤทธิ์กระบือ
ฤทธิ์ระบือ
ฤทธิ์ระบือออกผมเรียกเป็นฤทธิ์กระบือทุกทีนะครับ
หลบหนีหมายจับ
หลบหนีหมายจับและ
เหมือนคุณทักษิณ
ทักษิณก็หลบหนีหมายจับเหมือนกันตกลงซานติก้านั้นเป็นภาพสะท้อนประเทศไทยได้ใช่ไหมครับ
ครับน่าคิดครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ก่อนจะจบรายการคนวงในวันนี้เชิญชวนท่านผู้ชมไปรับชมรายงานพิเศษนะครับแล้วกลับมาพบกับคนวงในทุกวันพฤหัสบดี 5 ทุ่มเป็นต้นไปสวัสดีครับ
ในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้พยายามยกย่องพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและเรียกร้องให้กลับมามีอำนาจพร้อมกับนำรัฐธรรมนูญ 2540 กลับมาใช้ใหม่ น่าแปลกใจที่การชุมนุมดังกล่าวมีอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 นายคณินบุญสุวรรณร่วมเวทีปราศัยอยู่ด้วย นายคณินคนนี้เองได้เขียนหนังสือเปิดโปงวิพากษ์วิจารณ์พันตำรวจโททักษิณและพวกโดยตีแผ่ให้เห็นชัดเจนว่าระหว่างที่ทักษิณมีอำนาจเป็นรัฐบาลปกครองประเทศนั้นได้ใช้อำนาจการเมืองบิดเบือนและทำลายรัฐธรรมนูญปี 2540 อย่างเลวร้ายจนเสมือนหนึ่งรัฐธรรมนูญตายแล้ว
ในการที่พลังของพรรครัฐบาลพรรคไทยรักไทยเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะสนองความคาดหวังของประชาชนได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ เรียกว่าเป็นพระเอกมาเลย นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับ กลไกในการขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในการนำไปสู่เป้าหมายก็คือตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ กลับถูกละเลยมองข้าม บ่อยครั้งทีเดียวนะครับ เหมือนกับถูกกระทำฆาตกรรม
นายคณินบุญสุวรรณยังได้วิเคราะห์จำแนกแจกแจงในหนังสือรัฐธรรมนูญตายแล้วว่าด้วยลักษณะ10ประการของการใช้อำนาจในยุคทักษิณเรียกว่าทศลักษณ์ทักซิโนมิกส์ ลักษณะที่1บริหารประเทศไปด้วยขยายอาณาจักรทางธุรกิจของครอบครัวและพวกพ้องไปด้วย ไม่แยกแยะระหว่างการใช้อำนาจในหน้าที่ราชการกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของเอกชนพวกพ้องไม่ว่าจะเป็นการยกเว้นภาษีให้ธุรกิจดาวเทียมกลุ่มชินการแปลงค่าสัมปทานโทรคมนาคมเป็นภาษีสัมปทานมิตร การปล่อยเงินกู้เอ็กซิมแบงก์ให้พม่านำมาซื้อสินค้าโทรคมนาคมในเครือชิน การเปลี่ยนแปลงเขตส่งเสริมการลงทุนให้ธุรกิจรถยนต์ของนายทุนพรรคไทยรักไทยได้ผลประโยชน์เป็นต้น ลักษณะที่2แปลงรัฐธรรมนูญให้เป็นเครื่องมือของเผด็จการรูปแบบใหม่ ใช้เล่ห์กลและความได้เปรียบทางการเมืองทำให้กลายเป็นรัฐธรรมนูญในระบบประธานาธิบดีไปโดยปริยายมีการรวบรวมเสียงสสจนปริ่มสภาหลบหนีการตรวจสอบ มีการนำเงินแผ่นดินไปซื้อเครื่องบินแอร์บัสมาใช้เป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งเลียนแบบเครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดี
สิ่งที่เขาเดินหน้าไปนะครับเขาหอบหิ้วไปพร้อมกับอำนาจนั้นนะครับหารู้ไหมว่าเขาทำลายหมดโดยเฉพาะยิ่งภูมิคุ้มกัน ทางปัญญาก็ดีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐตรวจสอบคนขี้โกงนะฮะตรวจสอบคนที่รู้แก่อำนาจต่างๆเหล่านี้เขา ผลาญทิ้งไปหมดเลยนะทำลายทิ้งไปหมดเลยนะครับตกลงรัฐธรรมนูญก็ถ้าเป็นเปรียบเป็นผู้มีชีวิตก็กลายว่าคนที่เป็นเอดส์แล้วอะ
ลักษณะที่ 3 ใช้การตลาด การโฆษณาชวนเชื่อและเงิน เป็นกลไกหลักในการบริหารประเทศ เปลี่ยนการให้ความหวังแก่ประชาชนไปเรื่อยๆ ขายฝันหรือเอาฝันมาล่อ และป้อนผลประโยชน์ให้แก่ประชาชนแบบแชร์ลูกโซ่ ดึงเอาเงินในอนาคตมาใช้ เหมือนแลกเช็คนำมาเล่นการพนัน หมดตัวก็กู้มาเล่นใหม่ แต่พอเล่นได้ก็เอากำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง แทนที่จะเอามาใช้หนี้ ยิ่งบริหารประเทศ ตัวเองและครอบครัวก็ยิ่งรวย แต่คนอื่นๆที่ไม่ใช่พวกพ้องตนก็มีแต่จนลงทุกวัน ลักษณะที่ 4 เปลี่ยนประเทศให้เป็นสมรภูมิของความรุนแรง เปลี่ยน 3 จังหวัดภาคใต้ให้เป็นแดนมิคสัญญี ลักษณะที่ 5 ใช้สัญชาตญาณนักล่าอำนาจที่คิดแต่จะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ คิดถึงแต่ความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง เช่น บอกว่าจังหวัดไหนเลือกตนก็จะให้ผลประโยชน์ก่อนที่อื่น เอาเงินหลวงมาหาเสียง ใช้อำนาจให้ข้าราชการสวามิภักดิ์แก่ฝ่ายตนเอง ลักษณะที่ 6 ได้ดิบได้ดีด้วยอานิสงส์ของรัฐธรรมนูญ แต่ไม่เห็นความสำคัญของรัฐธรรมนูญ เบี่ยงเบนและหาผลประโยชน์จากช่องโหว่ของรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ตนเข้าสู่อำนาจและอยู่ในอำนาจนานๆ กวาดต้อนสสจากพรรคอื่นเข้ามาจองจำอยู่ในพรรคตน โดยอาศัยกติกาสังกัดพรรค 90 วันของรัฐธรรมนูญ ครอบงำแทรกแซงวุฒิสภา ครอบงำองค์กรอิสระ ทำให้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจล้มเหลว ยิ่งกว่านั้นยังหลบเลี่ยงไม่ดำเนินการตามกฎหมาย ซุกหุ้น ใช้นอมินีหรือตัวแทนเชิด คงความมีผลประโยชน์ทับซ้อน นำไปสู่การโกงเชิงนโยบาย
คุณทักษิณขึ้นมาเลยมาเป็นอัศวินม้าขาวมาจากดาวเทียมดวงไหนก็ไม่รู้นะครับมาตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมา แล้วก็อาศัยช่วงจังหวะ นะครับ นะครับ รวบรวมบรรดาอดีตสสทั้งหลายนะครับเข้ามาอยู่ในพรรคเดียวกัน
ครับ อ่า
นะครับภายใต้พรรคไทยรักไทยแต่ว่าความโลภในอำนาจเนี่ยไม่หยุดฮะ
อืม
ไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ
ครับ
ถ้ารู้จักพอแล้วรู้จักที่จะสนองคุณรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองได้คนเก่งๆอย่างนี้นะครับ
อืม
สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองเนี่ยทันตาเห็นแต่ความที่โลภในอำนาจไม่รู้จักพอ
อืม
หลังจากได้รับเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยยังได้ใช้วิธีการนอกระบบ
ทำยังไงครับ
ผมถือว่านอกระบบ
ครับ
โดยวิธีการให้ยุบรวมพรรค
ลักษณะที่ 7 เป็นผู้นำประเภท 5 รอ หรือ 5 เร็ว ได้แก่ คิดเร็ว พูดเร็ว ทำเร็ว เปลี่ยนเร็ว ลืมเร็ว บริหารประเทศโดยยึดถือตนเองเป็นศูนย์กลาง ความคิดเห็นของนายกถูกทำให้กลายเป็นมติของคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีคนอื่นๆถูกลดบทบาท ลดความหมาย สั่งงานนโยบายทางสื่อมวลชน พูดจาอวดอำนาจ ปากไว แต่เมื่อถูกจับได้ไล่ทันภายหลังก็ปฏิเสธ ทำลืมว่าเคยพูดไว้อย่างไรบ้าง
วันนี้ข่าวมันมั่วหมดแล้ววันนี้ คำถามนี้ ผมต้องเรียกว่า นี่นะเขาวางระบบ security นะให้เราห่างกัน แต่ก็อย่าให้ความรักเราเลือนหายไปก็แล้วกันนะ
ลักษณะที่ 8 คือเล่นพรรคเล่นพวก เลือกปฏิบัติ แต่งตั้งพรรคพวก เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมรุ่น เครือญาติ คนสนิท เข้าสู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญของบ้านเมือง เพื่อยึดกุมอำนาจและวางฐานเสียงของตน ไม่ว่าจะเป็นในกิจการตำรวจ กระทรวงยุติธรรม กองทัพ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ลักษณะที่ 9 คือบริหารประเทศแบบข้าเก่งคนเดียว ผูกขาดอำนาจ เหยียดหยามคนอื่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการบริหารราชการแผ่นดิน ก็ไม่ยอมรับความบกพร่องของตนเอง แต่โทษคนอื่นร่ำไป มองเห็นรัฐสภาเป็นเพียงตายางของฝ่ายบริหาร เห็นสภาผู้แทนราษฎร หรือแม้แต่ประธานสภาเป็นเพียงลูกน้องในอาณาจักรของตนเห็นฝ่ายค้านและนักวิชาการ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้อาวุโสที่มีความเห็นต่างเป็นศัตรู
คนคนเดียวนั้นไม่สามารถที่จะปกป้องประเทศชาติไว้ได้เพราะตัวเขาเองก็อ่อนแอถึงจุดหนึ่งตัวเขาเองก็องโรคฮะ
อืม
ทุกอย่างนะครับที่เขาบริโภคเข้าไปโดยเฉพาะยิ่งเรื่องอำนาจนะครับมันเจือด้วยพิษภัยทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วเขาไปกวาดกินหมดฮะ ไปกวาดกินหมดที่มันเป็นพิษเป็นภัยเป็นกลไกเป็นภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆกวาดรวมอยู่ในคนคนเดียวกันถ้าเปรียบเทียบเป็นชีวิตเป็นสุขภาพของคนเนี่ยนะครับถึงจุดนั้นนะครับเขาก็จะทำลายตัวเองเพราะอมโรค นะฮะเมื่อถึงคราวที่เขาจะต้องเป็นผู้นำของประเทศในการที่จะนำประเทศไปต่อต้านภัยซึ่งมันเกิดมาจากโลกเนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถจะต้านทานตัวเขาเองต้องตายตั้งแต่ก่อนต้นแล้ว
ลักษณะที่ 10 เป็นนวัตกรรมทางการเมืองภายใต้การกำกับดูแลของอาณาจักรทางธุรกิจ ใช้พรรคการเมืองเป็นเครื่องมือเข้ายึดครองอำนาจเบ็ดเสร็จ ตัดตอนการตรวจสอบถ่วงดุล จากนั้นให้ครอบครัวเครือญาติเป็นศูนย์กลางคอยใช้อำนาจ และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการบริหารราชการแผ่นดิน ภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นเป็นการยึดครองและเปลี่ยนแปลงราชอาณาจักรไทย ภายใต้รัฐธรรมนูญ ให้เป็นบรรษัทประเทศไทย ภายใต้กฎกติกาที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นผู้กำหนด โดยมีข้าราชการ ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นเสมือนหนึ่งพนักงาน ภายใต้การควบคุมบัญชาของตัวแทนจากอาณาจักรชิน ที่ถูกถ่ายโอนเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจ สส ข้าราชการระดับสูง ซึ่งจะเป็นคนที่เจ้าของอาณาจักรชินส่งเข้ามากินตำแหน่งทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้เห็นลักษณะ 10 ประการของทักซิโนมิกส์ เป็นสิ่งที่นายคณินบุญสุวรรณเคยวิพากษ์วิจารณ์พันตำรวจโททักษิณและพวก ว่าเสมือนหนึ่งเป็นผู้ฆาตกรรมรัฐธรรมนูญ 2540 ในหนังสือรัฐธรรมนูญตายแล้ว
คนที่รู้คนที่เข้าใจและคนที่ต้องการที่จะปกป้องรักษาไว้ซึ่งเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอย่างแรงกล้านี่นะครับส่วนใหญ่ ถ้าไม่ตายไปแล้ว